นี่นะคะน่าจะเป็นโซน White Sand Beach นะคะ แฟนทางบ้าน โซนนี้นะคะร้านอาหารจะเยอะมี ATM
Einen nach dem anderen.
มีของขายนะคะ
Eher 7-Eleven.
นี่ค่ะเป็นแหล่งแบบว่าเป็นแหล่งเขาเรียกอะไรนะ แหล่งเศรษฐกิจของเขาเลยนะคะ ตรงนี้ tattoo เสื้อผ้า มีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเดินเที่ยวกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงแรมของเรานะคะ เราพักที่โรงแรม ช้างบุรีไวท์แซนด์บีชนะคะ ร้านอาหารก็เยอะนะคะ แถวเนี้ย มีเพื่อนอ่ะเขาแนะนำมาเข้ามาเที่ยวเกาะช้างบ่อยอ่ะเขาแนะนำร้านอาหารเรามาแต่เราอยู่หลายวันค่ะ แฟนทางบ้าน
Yes.
เราอยู่เป็น10วันนะคะ แต่ป้าพี่ซี่ก็จะ ค่อยๆพามา
600 Meter auf der rechten Seite natürlich.
survey นะคะ อันนี้คชา โฮเทล มีแมคโครด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน
Jetzt muss es dann
เกาะช้างอะค่ะ
Das ist dann
นี่ค่ะ ช้างบุรีค่ะ โอ้โห อยู่ฝั่งทะเลเลยค่ะ แฟนทางบ้าน โอ้ที่จอดรถเยอะค่ะ Good Cecily have for car stop here. Yeah, you can stop what you want. โอเค มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะไปเช็คอินกันก่อนนะคะ อ๋อ นี่หรือเปล่าบังกะโลเนี่ย
Bungalows
ใช่ไหม
sind cool, ja.
เฮ้บังกะโลที่ we stay เนี่ย ว้าว ปะปะปะไปเช็คอิน I want to see what bungalow we have. Wow, the lion, Chris, you lion. ถนนก็อยู่ข้างหน้าเรานี่นะคะแฟนทางบ้าน มีอันนี้น่าจะเป็นโซนกาแฟของเขานะคะ ของทางโรงแรมเขา อ้าว ปิดทำการหรือว่ายังไง ไม่มีคนเหรอ นี่ค่ะ ให้สองหนุ่มเขาเช็คอินนะคะ ป้าเพซี่ก็จะรีวิวให้ดูตรงนั้นก็ reception เขานะคะ กว้างขวางนะคะ กว้างขวางมาก นี่ค่ะสระว่ายน้ำของเขาค่ะแฟนทางบ้าน นี่น่าจะเป็นสระของเด็กค่ะ ยื่นออกไปตรงชายหาดเลยค่ะ เดี๋ยวได้กุญแจห้องเดี๋ยวป้าพิซี่พาไปรีวิวนะคะ ห้องพักนะคะ นี่ดูโอเคค่ะ booking ได้ดีมาก ถ้า book ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเต็มแล้วนะคะ ก็ได้กุญแจห้องแล้วนะคะ เขามีโซนข้างบนด้วยนะคะ Another side นะคะ เขาบอกเนี้ย ก็คือเป็นของโรงแรมเหมือนกันค่ะนะด้านบนค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ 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 นะคะ ด้านบนก็เป็นเห็นไหมคะ มีรูปช้าง อันนั้นก็เป็นของส่วนหนึ่งของโรงแรม แต่ฝั่งนั้นจะไม่ได้อยู่ติดกับฝั่งชายหาดนะคะ ต้องข้ามถนนมา แต่ของเรา book ค่ะ ก็เอาให้ใกล้ให้ใกล้ที่สุดอะแต่ไม่รู้ห้องไหนนะคะ ให้ใกล้ทะเลค่ะ เดินแบบว่าไม่กี่ก้าว อย่าบอกนะว่าตรงนี้ <laughs> แต่ก็บอกว่าตรงโซนนู้นนะคะ อุ้ย book เป็นเดือนนะคะ แฟนทางบ้าน เพราะว่าใครก็อยากอยู่ใกล้ชายหาดนะคะ ค่ะเราก็จะไปห้องเรานะคะ ต้องตามน้องเข้าไปค่ะ อุ้ยลุ้นลุ้นค่ะ อุ้ยลุ้นค่ะลุ้นห้องเราค่ะ ขอให้ใกล้ชายหาดหน่อยค่ะ ลุ้นลุ้น ลุ้นค่ะลุ้น อุ้ยเดินไปใกล้ทะเลด้วยค่ะ เฮ้ยใช่ไหม อย่าบอกนะห้องแรก ไม่แรกก็ห้องสองเย้สมกับ book เป็นเดือนค่ะแฟนทางบ้าน book เป็นเดือนเลยนะคะ อุ้ยใกล้ค่ะ ใกล้มากเลยค่ะ ชายหาดอยู่ตรงเนี้ย นี่ค่ะ เดินลงไปใช่เลยอ่าฮะ This room ใช่ไหม This room? No? Have people already?
No, one is here.
Okay. This
Yeah.
ห้องเลข 414นะครับผม
ไปห้อง
อีกห้องหนึ่งอยู่ของผม
ค่ะ โอเค ใกล้วิว
มีพูลวิลล่าเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมครับ
โอเค
โอ้ยนี่ค่ะห้อง
แฟน poolside villa เหมือนกันครับ
โอ้โห ดูดีมากเลยอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห วิวดีมาก โอ้ยสมกับ book เป็นเดือนค่ะ <laughs> กว่าจะได้
Hä?
ว้าว <coughs> เดี๋ยวป้าพี่ซี่เอาทิปให้น้องเขาก่อนนะคะแปล
กาแฟฟรีแล้วก็น้ำฟรีนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะโอ้ยแฟนทางบ้าน
Jetzt kommst du kochen, wenn du ready bist.
โอ้คริสต้องกอดคุณคริส booking
Gut Booking.
Good booking
Gut User, der erste Blick. Hast du gut ausgewählt.
นะคุณคริสบอกว่า good booking
Hä? Ja, hast du gut ausgewählt.
ห้องทอมก็ถัดไป อีก
Ja, das ist für dich auch.
โอ้ใช่ไหม
Wow.
คุณคริสแบบ นี่คือ I dream เลยนะ
Really?
I dream สไตล์แบบ have Cecily drink coffee
In the morning you can watch the view.
ใช่ แล้วแบบดื่มกาแฟแล้วมองเห็น the sea แต่ว่ามีห้องนี้นิดนึงก่อนไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็คงจะ VIP เรา second VIP ก็โอเคนะคะ นี่มีคนอ่ะ อยู่ตรงนี้ โอ้โห ถ้าเกิดได้มุมนั้น อุ้ยแต่มุมนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ที่นี่โอเคแล้ว นี่โอเคแล้วนะคะ โอ้ย อุ้ยเลิศค่ะ แฟนทางบ้าน บรรยากาศสุดยอด ห้องเราโอ้พระที่ประทับใจค่ะ เราเลือกห้องนะคะพอเราจ่ายนะคะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวขอรีวิวนี่ค่ะ ก็จะห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ของเรากระเป๋าใหญ่ แล้วก็ไอ้ถุงเล็กๆอะไรของป้าเปซี่รองเท้ารองเท้าเดี๋ยวป้าเปซี่ค่อยไปเอานะคะ โอ้โห ดูดีมากบอกตรงเลยค่ะ ดูดีจริงๆค่ะ ในห้องน้ำเป็นไง อันนี้ตู้อะไรคริส ขอเช็คตู้ก่อน อ๋อ ผ้าเช็ดตัว ตู้เสื้อผ้า อุ้ยนี่ต้องมีเสื้อคลุมแบบนี้ มีหมอนไว้สำหรับสำรองด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ยถูกใจอ่ะคิดถูกใจกันนะ ไปนั่งดูค่ะ เห็นไหม แล้วอยู่หน้า swimming pool ด้วยค่ะ แฟนทางบ้าน ตรงนี้เลยอ่ะ If you cannot sleep, Cecily, you just sit down and watch this dream เลย I tell you now นี่นะคะ ถ้าเกิดนอนไม่หลับหรืออะไรนะคะ เนี่ยมานั่งดูหูยตรงนี้ได้เลยค่ะ แฟนทางบ้าน โอ้ยถูกใจมากคริส
Perfect.
Have to remember when your mom come, have to remember
Yeah, okay.
about room. ปาพิซี่จะรีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นล็อกเกอร์ใส่ของนะคะ ถัดจากตู้เสื้อผ้าเห็นไหมคะก็จะมีเป็นล็อกเกอร์แบบนี้ ข้างบนก็วางกระเป๋าได้นะคะ ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ มีกาแฟ มีน้ำนะคะ มีตู้เย็นตรงนี้ แล้วก็นี่ห้องน้ำค่ะ ก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ ชักโครก อุ้ยหอมจัง หอมเหมือนแบบสปานะคะ กลิ่นคล้ายๆสปา สวัสดีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มีอ่างอาบน้ำให้เรานะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำแยกต่างหากกับอ่างนะคะ อุ้ยถือว่าโอเคเลยค่ะ ห้องนี้นะคะมันเป็นบังกะโลเนาะ แล้วก็จะมีโซนของเป็นโรงแรมข้างบนด้วยนะคะ ไอ้ตรงนั้นก็จะถูกกว่าข้างล่างนะคะ แฟนทางบ้าน นี่ก็จะมีครีมอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ครีมทาผิวค่ะ อันนี้ก็เป็นเจลอาบน้ำนะคะ อันนี้เป็นแชมพูนะคะ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟันให้เป็นเซตนะคะ มีไดร์เป่าผมให้เรา เพราะว่าใกล้ทะเลนะ คุณจะสระผมเกือบทุกวันนะคะ มีตะกร้าใส่เสื้อผ้านะคะ มีถังขยะให้เรานะคะ มีแก้วน้ำ ก็มีภาพวาดนกแก้วนกน่าจะเป็นนกแก้วนะคะ ก็ผ้าเช็ดตัวเขาไว้ไหน ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยประตูก็มีสองด้านเหรอ เอามันก็ด้านเดียวเนี่ย อ๋อ นี่ตู้เซฟจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาเปิดด้านนอกได้ เปิดด้านในได้นะคะ ผ้าเช็ดตัว มีตู้เซฟด้วยค่ะ เปิดได้ทั้งในห้องน้ำแล้วก็ด้านนอกค่ะแฟนทางบ้าน ว้าว โอเคเลย เดี๋ยวป้าไปซี่ก็ขอเคลียร์กระเป๋าก่อนนะคะ แฟนทางบ้าน โอเค โอ้ยถูกใจห้องค่ะ ถูกใจมากเลย ประทับใจมาก ประทับใจจริงๆ Chris, you want some drink?
Some drink.
Yes.
Why not?
กาแฟ
What?
Really?
Yeah.
Or water?
Water.
Okay, water. เขามีน้ำให้นะคะ แช่เย็นไว้ให้เรา เรียบร้อย อ๋อ I like that. ก็ปาเปซี่ก็จะมาบอกว่าเพราะว่าแฟนทางบ้านก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกราคานะคะ คือห้องแต่ละห้องราคาไม่เหมือนกันนะคะ ของเราเนี่ยเราอยู่ประมาณ 7-8 คืนนะคะ มันเกือบคืนละเกือบ 4,000 นะคะ แต่ก็คุ้มไหมสำหรับวิวที่ได้เนี่ยคุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนั้น I think good dinner เนี่ยนะคะแฟนทางบ้านเขามีผ้าชมพูนะคะ น่าจะเป็นบาร์บีคิวโชว์นะคะ เนี่ยน่าจะเป็นของทางโรงแรมนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นดินเนอร์แล้วก็จะมี fire show
Fire show.
เขาน่าจะมี fire show นะคะ ตรงเห็นไหมคะ ชมพูชมพูนะคะ